ข่าวดีครับพี่น้องอสสอสม สาธารณสุขสนับสนุนอสมเรียนหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล 3,000 คน สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ พร้อมด้วย นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตนะครับปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ธเรศ กรัศนัยรวีวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ศาสตราจารย์พิเศษดร.นายแพทย์วิชัยเทียนถาวรอธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนกร่วมกันแถลงข่าวนะครับความร่วมมือการพัฒนาบุคลากรด้านสุขภาพ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.เข้าศึกษาหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล 3,000 คนนะครับซึ่งข่าวนี้นะครับหมอชาติก็ได้ ไป ดูที่เพจเพื่อนอสม.นะครับ ซึ่งได้ลงข่าวไว้นะครับจึงได้นำมาฝากพี่น้องอสสอสม.นะครับเนื้อความก็คือ กระทรวงสาธารณสุขนะครับ พร้อมที่จะขับเคลื่อนงานส่งเสริมสุขภาพและก็เห็นความสำคัญของพี่น้องอสม.กว่า 1,040,000 คนทั่วประเทศนะครับเราพร้อมที่จะ ขับเคลื่อนให้อสม.ได้ ศึกษาหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล นะครับ แล้วก็เป็นการยกระดับความร่วมมือ ของหลายๆภาคส่วน เพื่อพัฒนาบุคลากรด้านสุขภาพนะครับ การเข้าศึกษาหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลนี่นะครับ 3,000 คนทั่วประเทศนะครับ เป็นการพัฒนาและยกระดับให้แก่อสม.ใช้เวลาศึกษานะครับ1ปี เมื่อจบการศึกษาแล้วสามารถนำองค์ความรู้ไปใช้ และสามารถสร้างรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ สามารถนำทำหน้าที่เป็นอสม.ได้นะครับร่วมกับการจัดระบบสุขภาพ ร่วมกับการสื่อสารความรู้ด้านสุขภาพ และที่สำคัญก็คือเรียนฟรีครับ เรียนฟรีนะครับพี่น้องอยากรู้ คุณสมบัติไหมครับอสม.ท่านไหนที่สนใจจะศึกษาต่อนะครับแล้วก็เรียน1ปีรับ 3,000 คน เรียน ในที่ สถาบันพระบรมราชชนกนะครับ ก็คือณวิทยาลัยในสังกัดนั่นเองนะครับก็อาจจะเป็นวิทยาลัยพยาบาล วิทยาลัยสาธารณสุขนะครับซึ่งสังกัด สถาบันพระบรมราชชนก หลักเกณฑ์มีดังนี้นะครับกำหนดคุณสมบัติและหลักเกณฑ์ไว้ดังนี้คือ 1. มีอายุ 16 ถึง 40 ปี นับถึงวันเปิดการศึกษานะครับ 2. จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าหลักสูตรที่กระทรวงศึกษาธิการรับรอง 3. ปฏิบัติหน้าที่เป็นอสม.ไม่น้อยกว่า 5 ปีโดยสถาบันมอบหมายให้รองอธิการบดีทำหน้าที่กำกับดูแลนะครับซึ่ง ดูแลในวิทยาลัยพยาบาลแต่ละเขตนะครับที่จะคัดเลือก ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ตามสัดส่วนที่เหมาะสมเพื่อกระจาย จำนวนอสม.ในแต่ละจังหวัดให้เกิดความครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศและก็เป็นธรรม นะพี่น้องครับดังนั้นนะครับโครงการนี้นะครับ ให้อสม.เรียนผู้ช่วยพยาบาล 3,000 คนหลักสูตร1ปีเรียนฟรีนะครับคุณสมบัติคือ อายุ 16-40 ปี จบการศึกษาม.ปลายเป็นอสม.มาแล้วไม่น้อยกว่า5ปีนี่นะครับแล้ว วิทยาลัยพยาบาลหรือวิทยาลัยสาธารณสุขนะครับในเขตสุขภาพร่วมกับสสจ.ค้นหาคัดเลือก นะครับจำนวนอสม.สมัครในแต่ละจังหวัดให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะครับและก็เป็นธรรมนะครับพี่น้องท่านที่สนใจนะครับสมัครได้เลยนะครับเดี๋ยวเปิดรับสมัครนะครับก็ รีบสมัครกันเลยนะครับถ้าสมัคร กันเกินโควต้าก็ต้องมีการคัดเลือกนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับข่าวดีๆแบบนี้นะครับพี่น้องอยากจะพัฒนาตนเองเป็นผู้ช่วยพยาบาล 3,000 คน นะครับ เรียนฟรีนะครับ โดยคัดเลือกจากอสม.ก็เรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวทางจังหวัด ทางวิทยาลัยพยาบาลทางสถาบันพระบรมราชชนกนะครับประกาศรับสมัครเมื่อไหร่ก็เชิญชวนพี่น้องอสสอสมทุกท่านสมัครกันเข้าศึกษาในหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลได้เลยนะครับ ข่าวดีแบบนี้ไม่น่าพลาดนะครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันด้วยนะครับพี่น้องครับและก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ